สำหรับบทบาทของ ทีมหนุนเสริมกับการใช้ DKS โปรแกรมนะครับในการทำงานนะครับก็จะมีประมาณ 7 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือใช้เพื่อการติดตามการบันทึกข้อมูลของโรงเรียนนะครับ เรื่องที่ 2 ก็ติดตามการประเมินตนเองของโรงเรียนนะครับ เรื่องที่ 3 ก็อนุมัติโครงการของกลุ่มคลัสเตอร์ เรื่องที่ 4 ก็เป็นการติดตามการรายงานโครงการหลังจากดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 5 ก็จะเป็นการบันทึกการ site visit ในระดับโรงเรียน และระดับกลุ่มโรงเรียน และเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นใช้ในการ ดูสารสนเทศจากระบบที่เกิดขึ้น เช่นข้อมูลโรงเรียน เส้นทาง แผนที่ ข้อมูลของนักศึกษาเป็นต้นนะครับ เพื่อจะได้ออกไปพูดคุยพบปะในการ site visit โรงเรียนนะครับ นี้เราจะเข้าไปทีละตัวเลยนะครับ ก็สมมติ ท่านเป็น ทีมเสริมนะครับ ของ ทีมหนุนเสริมนะครับ ท่านก็ใช้ username password เข้าไปนะครับ ก็จะ เจอหน้าแรกเลยจะเป็นหน้าสารสนเทศนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละ แถวเนี่ยจะเป็นแถวแรกนี่จะเป็นเรื่องของโครงการแต่ละภาคนะครับ4ภาคนะ ส่งมาแล้ว2คลัสเตอร์อย่างภาคใต้นะครับ ภาคเหนือก็ส่งมาแล้ว1ตะวันออกเฉียงเหนือส่งมาแล้ว18อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แถวที่2ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูล แถวที่3ก็จะเป็นเรื่อง จำนวน โรงเรียนที่เข้าหนุนเสริมนะครับ ทีนี้ กิจกรรมแรกที่จะเข้าไปนะครับ ก็คือเรื่องการตรวจสอบการบันทึกข้อมูลพื้นฐานนะครับ ในขณะที่โรงเรียนมาบันทึกข้อมูลพื้นฐานบริบทนะครับ ทางกลุ่มคลัสเตอร์ก็มาตรวจสอบการบันทึกข้อมูลพื้นฐานหรือบริบทนะครับ โรงเรียนที่ทำการบันทึกหรือประเมินแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ อันไหนที่ยังไม่บันทึกยังไม่ได้ประเมินนะครับ ซึ่งการประเมินเนี่ยก็จะมี3คนมีครู2คนแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ1คนนะครับ อันนี้ก็จะดูที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจุดไหนส่วนใดที่ยังไม่ได้ทำการบันทึกท่านก็ เข้าไปติดตามได้นะครับ ถ้าไปติดตามรายจังหวัดได้นะครับ เช่น ของอีสานเข้าไปดูตรงนี้ก็ แบบนี้นะครับถ้าไปดูรายจังหวัดนะ ก็ ท่านสามารถเข้าไปติดตามรายจังหวัดได้นะครับ โอเคอันนี้คือเมนูที่1นะครับส่วนเมนูที่2ก็จะเป็นการติดตาม อันเดียวกันนะครับติดตามการประเมินอยู่ตรงนี้อยู่ในเมนูเดียวกันเลยนะครับ เมนูเดียวกันเลยก็คือติดตาม ประเมินตนเองและติดตามข้อมูลพื้นฐานจะอยู่ในเมนูนี้เลยของทีมหนุนเสริมนะครับ ส่วนการอนุมัติโครงการนะครับ ทีมหนุนเสริมก็จะไปที่โครงการนะครับแล้วก็ ไปที่โครงการปีที่4ถึง5เป็นลักษณะของกลุ่มคลัสเตอร์นะครับ สังเกตเห็นว่าแต่ละโครงการเนี่ยจะมีขึ้นคำว่าอยู่ระหว่างพิจารณาอนุมัติโครงการทั้งหมดเลยหลังจากโรงเรียนเสนอมา ทางกลุ่มคลัสเตอร์จะต้อง มีตัวแทนคลัสเตอร์นะครับซึ่งอาจจะมอบหมายจากประธานภาคนะครับ ให้เข้าไปพิจารณา โดยคลิกเข้าไปดูนะครับดูรายละเอียดนะครับถ้าท่านอยากจะปริ้นมาดูก็ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับมาดู ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูนะครับ ว่าโครงการเป็นยังไงบ้างรายละเอียดหลักการเหตุผล เรื่อง กิจกรรมที่ใช้อะไรต่างๆนะครับ ก็ เมื่อท่านดูเสร็จนะครับ ท่านพิจารณาถึงความเหมาะสมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เห็นว่าอนุมัติท่านก็มาดูตรงนี้พิจารณาอนุมัติโครงการนะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็ทำการบันทึก แต่ผมขออนุญาตไม่บันทึกนะครับ โอเคอันนี้ก็คือการพิจารณา โครงการนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบทบาทของทีมหนุนเสริมนะครับ ส่วนเมนูถัดไปนะครับเรื่องการติดตามการรายงานอันนี้ก็หลังจากที่ โรงเรียนดำเนินการไปจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ให้โรงเรียนรายงานโครงการมาแล้วท่านก็ไปติดตามดูว่าโรงเรียนไหนที่ เขารายงานมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาติดตามรายละเอียดตรงนี้นะครับ ข้อมูลเขาก็จะมีข้อมูลครบ นะครับ ตอนนี้แสดงว่ายังไม่ได้รายงานเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทางทีมหนุนเสริมจะต้องเข้าไปตรวจนะครับการเข้าไปดูโครงการนี้จะทำให้ท่านทราบถึง วิธีการทำงานของแต่ละกลุ่มคลัสเตอร์นะครับ ว่าเขาประเมินตัวเองเป็นอย่างไรเขามีการวางแผนในการทำงานอย่างไร ท่านก็จะได้ เข้าไป site visit แล้วก็ มีความ เข้าใจถึงการทำงานของ โรงเรียนในกลุ่มคลัสเตอร์นั้นๆนะครับ เมนูถัดไปก็จะเป็นบทบาทปกติของทีมหนุนเสริมก็คือการบันทึกการ site visit และการ site visit โรงเรียนและ site visit กลุ่มคลัสเตอร์นะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ เมนูทีมหนุนเสริมนะครับ ถ้าไประดับรายโรงเรียนก็บันทึกการหนุนเสริมตรงนี้ ถ้าไปเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ก็ตรงนี้นะครับ เราไปดูที่ site visit นะครับ ก็ หลังจากที่ท่านเข้าไป ศึกษาโรงเรียนนะครับก็เข้าไปดูว่าดูจังหวัดไหน โรงเรียนอะไรนะครับ แล้วก็บันทึกหัวข้อที่เข้าไปหนุนเสริมตามรายละเอียดที่ ตัวหนังสือเทาๆตัวนี้นะครับหนุนเสริมเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร นะครับเพื่อพัฒนาคิวอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับรายละเอียดก็ระบุว่าทำอะไรกับใครมีคุณครูมีผอ.มีรองผอ.มีกรรมการสถานศึกษา เข้าไปร่วมด้วยหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็บันทึกภาพกิจกรรมขึ้นไป บันทึกความเรตติ้งนะครับให้ความพึงพอใจต่อการทำงานของทีมหนุนเสริมครั้งนี้นะครับกับโรงเรียนนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าท่านได้ประสบการณ์ในการหนุนเสริมครั้งนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง นะครับ หากยังมีข้อที่ยังบกพร่องอยู่หรือยังไม่ได้นิเทศติดตามหรือยังไม่ได้หนุนเสริมนะครับยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับก็ ค้างตรงนี้เช่นอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทางโรงเรียนลองขอให้ทีมหนุนเสริม ได้ช่วยก็ อาจจะเอามาในคราวหน้าครั้งต่อไปก็บันทึกไว้ตรงนี้นะครับ บันทึกเสร็จก็บันทึกข้อมูลลงไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้ ไป ลงในรายการ DKS PLC นะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับโรงเรียน แล้วก็พื้นที่สำหรับทีมหนุนเสริมได้เรียนรู้ร่วมกัน หลังจากที่เข้าไปหนุนเสริมแต่ละโรงแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไม่บันทึกนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมจริงนะครับ ทีนี้ก็ไปเมนูที่คล้ายกันนะครับก็คือบันทึกการหนุนเสริมแบบคลัสเตอร์ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดที่ เยอะขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือจะมี รายละเอียดของ โรงเรียนที่มาร่วมซึ่งรายละเอียดของโรงเรียนที่มาร่วมเนี่ยมันก็จะขึ้นอัตโนมัติว่า โรงเรียนที่อยู่ในคลัสเตอร์ของท่านเนี่ยมีโรงเรียนใดบ้าง อันนี้ก็ท่านก็ลองเข้าไปตรวจสอบดูก่อนได้เลยนะครับ ว่ารายชื่อโรงเรียนที่เพิ่มเข้ามานั้นน่ะ มีโรงใดที่ขาดหายไปโรงใดที่เกินมานะครับ ท่านก็ แจ้งทางแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มรูปภาพอะไรต่างๆเข้าไปเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็จะมี บันทึกเรื่องคิวต่างๆที่ท่านจะต้อง เข้าไป หนุนเสริมนะครับ แล้วก็รายการที่ท่านได้ จัด ให้ความร่วมมือหรือหนุนเสริมไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการบันทึกการหนุนเสริมแบบคลัสเตอร์นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นรายการอื่นๆนะครับ เช่นการใช้สารสนเทศในการวางแผน ให้ท่าน ที่แนะนำได้เลยก็คือ เรื่อง การดู แผนที่ตั้งโรงเรียนนะครับ ซึ่งมาแรกๆเลยก็จะแยก ตามภาคแล้วก็ตามกลุ่มคลัสเตอร์นะครับ ถ้าท่านอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ท่านก็ลองคลิกไปที่ภาคแล้วก็ลองเลือก พื้นที่ของกลุ่มคลัสเตอร์ดูนะครับว่า มี พื้นที่อยู่แถวไหนโซนใดยังไงนะครับ ท่านก็ ลองคลิกดูนะครับ ในแต่ละโซนแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีรายชื่อของนักศึกษา นะครับ แล้วก็โรงเรียนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นักศึกษาก็อยู่นี่ บางโรงก็อาจจะมี2 คน 3 คนนะอย่างเช่นโรงเรียนนี้นะครับ มีนักศึกษา2 คนนะมี รุ่นหนึ่ง2 คนเลยอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ เป็นนักศึกษารุ่น2 คนเลย โรงเรียนมี1 คนโรงเรียนมี2 คน ที่เห็นมากสุดก็อาจจะประมาณ3 คนนะครับ ก็เข้าไปดูเพื่อที่จะดูชื่อดูนามสกุลอะไรเผื่อเข้าไปพูดคุยกับน้องที่โรงเรียนก็จะได้ทักทายพูดคุยกันนะครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะเข้าไปดูเรื่องสมมติท่านจะเข้าไป site visit ที่ชัยภูมินะ ก็อาจจะเข้าไปดูเรื่อง เขาเรียกว่าแผนที่ตั้งคร่าวๆนะครับว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนยังไงเนาะ โรงเรียนที่ ตั้งอยู่ที่เราจะไปเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงนะ อยากจะดูคร่าวๆก็ลาก ไปประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่โรงเรียน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเห็น บริบทของโรงเรียนบ้านหนองอ้อนะครับ ก็คือโรงเรียนนี้นะครับ มีนักศึกษาชื่อว่า นางสาวพิมรภา สลาชิก นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับโดยบริบทท่านก็จะมองเห็นสภาพแวดล้อม โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ชุมชนเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็จะ เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นในการที่จะ ประกอบการเอาไว้พูดคุยนะ เมื่อเราเข้าไป site visit นะครับ นอกจากนี้ท่านยังเข้าไปดูเรื่องข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนนะครับ ก็เข้าไปดูได้สนใจจะดูโรงเรียนไหนนะครับ ก็เข้าไปดู มีครูกี่คนนักเรียนกี่คนผลการเรียนเด็กเป็นยังไงอะไรพวกนี้ก็เข้าไปดูนะครับ หรือ โครงการที่เขานำเสนอในคลัสเตอร์นี้เป็นอะไรก็เข้าไปดูเหมือนเมนูเมื่อสักครู่นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของกระดานข่าวที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่า แต่ละกลุ่มคลัสเตอร์ท่านมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ก็จะมีรายชื่อโรงเรียน แสดงขึ้นมาเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นะครับ นี่มองในมุมของ กลุ่มคลัสเตอร์นะครับ คลิกที่กลุ่มคลัสเตอร์เลื่อนไปดูก็ดูชื่อ อุบลราชธานี 4 คลัสเตอร์ NE 26 นะครับ อันนี้ก็จะมีรายชื่อโรงเรียน ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีรายชื่อของนักศึกษาโชว์มาให้เห็น นะครับ ก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวช่วยแล้วก็เป็น ข้อมูลพื้นฐานในการออกไป site visit สำหรับโรงเรียนและกลุ่มคลัสเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของทีมหนุนเสริม ก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการหนุนเสริมโรงเรียนทำงานด้วยความสนุกนะครับแล้วก็เป็นพี่เป็นน้อง ช่วยกันปรึกษาหารือ ครับ งั้นพบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครูรักถิ่น ตอบแทนคุณแผ่นดิน ถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง ครูรักถิ่นโบยบินกลับคืนสู่รัง สร้างคน สร้างฝันให้เท่าเทียมกัน
จากนี้ แม้ต้องมีภาระ ปัญหา แม้มากมายแค่ไหน